ครับ SanMinifarm มากครับผม สวัสดีครับเนาะ นี่ก็ ขอบคุณ เอฟ ซี นะครับนะ ที่ ได้บอกความรู้นะครับนะว่า เอ่อ แม่ปานแดงเราอาจจะแขวหลุดหรือว่า เป็นหยังเนาะลืม อ่ะเอาเป็นหลักๆเพิ่นว่าอาจจะแขวหลุดก็ได้ครับเนาะ สาเหตุจากการ ขาดสารอาหารหรือเปล่าหรือจังใดนะ ผมก็บ่ฮู้นะเป็นโรค แขวหลุดเพิ่นว่า แต่ว่าก็บ่ทันได้ศึกษารายละเอียดหรอกครับเนาะวันนี้ถ่ายคลิปท่านนี้มาเบิ่งแม่นี่ก็ลักษณะ คล้ายๆกันครับของบ่อทรายครับเนาะ แม่นี่แต่เป็นสาวนี่ก็เบิ่งดีครับนี่ คือกัน สาวนี่พี่ครับเนาะหนังหนาไอ้ตาเบิ่งครับ พอได้ลูกมาจังใดจัง เป็นลักษณะนี้ครับเนาะบ่ค่อยอ้วนปานใดแต่ว่าลูกเพิ่นก็ เป็น เพศผู้นะตัวตัวตัวเถิกตัวผู้เนาะ ก็อาจจะกินนมดุก็เป็นไปได้ครับเนาะตัวนี้ก็อีกประเด็นหนึ่ง แต่ว่าตามที่เห็นนี่ลักษณะทรงเดียวกันครับงัวงัวแม่ปานแดงนะครับเนาะ เป็นทรงคือกัน สไตล์แบบว่า บ่ค่อยอ้วนปานใดครับเนาะ จอย จอยก็หมู่ก็พวกเขาหมู่เขามี มีลูกคือกันแต่ก็บ่ได้ผอมครับเนาะตัวนี้คือกันครับทรงตอนเป็นสาวไปตะเบิงยางแห้งครับแล้วก็ต้องมีลูกลูกแรกเลยครับเนี่ยสาวลูกแรกคือกัน อ่ามาเป็นทรงนี้ครับเนาะอาจจะเป็นเดียวแบบเดียวกันหรือเปล่านี่ก็บ่รู้นะครับเนาะ นี่แค่ให้ เอฟ ซี นะ ให้ ท่านที่เขามาชมได้เบิ่งครับนะตามที่เอ่อที่เสนอไปก็มี หลายท่านที่ให้ความรู้นะครับเนาะ เพิ่มเติมเข้ามาให้วิธีการแก้ไข อ่า SanMinifarm ก็สิเอาไปทดสอบทดลองเบิ่งเนาะ ว่า สิดีขึ้นส่ำใดครับเนาะ จะเป็นแนวทางปฏิบัติไปครับเนาะ ก็เป็นหลักๆก็น่าจะเป็นเรื่องสารอาหารนะครับเนาะขาดโปรตีนขาดหยังไปหรือเปล่าประมาณนี้ครับเนาะ นี่คือการครับนี่กินเครือจิงจ่อนะครับนะ กินเครือกัดเครืออย่างนี้เนาะ ก็กินดีอยู่ครับเนาะกินหญ้ากินดีใส่ได้อยู่ แต่เอ่อ เพิ่นแห่งบ่ค่อยพี่บ่ค่อยอ้วนคือหมู่เนาะ ลูกเพิ่นก็นี่ครับ ตัวด่างๆครับ นี่ลูกเพิ่น ตัวนี้ครับ นี่ด่างๆหน่อย ลูกชายเพิ่นครับเนาะ ผสมพ่อพันธุ์ในคอกครับเนาะ มาครับนะ ข้าตาถ่ายคลิปครับ พอทรายเดี๋ยวมาไล่เองครับเป็นฟังรัดของ SanMinifarm เองนะครับนะ เอ่อมัวถ่ายคลิปอยู่ นี่ทีมงานเพิ่นกับบ่ขี้ลายปานใดนะครับแต่ละตัว แต่ว่าเอ่อมาเจอแม่นี่คือจัง ผอมๆไปนะครับกับแม่ก็แม่แต๋วคือเก่าแล้วครับเนาะ นี่ลูกชายเพิ่น ลูกชายแม่เมื่อกี้ครับนะ เป็นตะเบิงอยู่ครับนะผสมพอพันธุ์ในคอกครับนะ พอพันธุ์ของ พอทรายแม่ติ๊กนี่แหละพุ่นครับตัวหลัง ไกลๆนะครับเนาะ ขึ้นมาเนี้ มาแล้วแม่ คอยอยู่ครับนะ นี่ครับเบิ่งไกลๆครับลูกชายเพิ่น ตอนนี้ก็บ่ถือว่าผอมแห้งซ้ำแม่ปานแดงนะของ SanMinifarm เนาะ แม่เพิ่นนี่ นี่ครับ น่าจะเป็นลูกกระทบซีวายครับพอมันผสมซีวายมา แล้วก็เอ่อพูดครับ พูดครับอยู่กลางๆครับ นะครับพอพันธุ์ในคอกผสมกันเอง นะ ก็ได้นี่ครับได้ลูกเพิ่นตัวนี้นี่แม่เพิ่น นี่ก็เป็นงัวเชื่องจักหน่อยครับเนาะบ่ค่อยย้านคนปานใดอยู่กับคนครับเนาะ จะหายแน่ก็จะเป็นแม่นี่ครับเนาะ แม่นี่เผลอบ่ได้ครับเนี่ยอยู่ไกลคนก็จริงครับบ่แม่นเจ้าของนี่ก็เผลอบ่ได้ครับเนี่ย ต้องระวังครับเนาะ นี่ลูกเพิ่นครับ อาจจะเป็นลูกแรกเลยซ้ำครับเนาะลูก ลูกแรกบ่น่ะ
ไหนบักไล่เลย
นี่แม่ว่านี่ไหมนี่ไหม
ไหน
ตัวแดงนี่ตัวแม่นี่ไหม
อี
ลูกตัวใด
มัน จักตู้วะ หนึ่งสอง สาม สี่นี่ตัวสี่นี่
นี่ลูกซีครับนี่ลูกซีครับนะ
นี่ลูกลูกตัวสี่นี่
ลูกซีครับแม่ขาวๆเมื่อกี้แม่บ่ขาวแล้วครับ แม่นวลๆได้ลูกซีแล้วนี่นี่ลูกแรก นี่แม่นี่ลูกแรก ลูกของแม่ใหญ่ นี่ ลูกเพิ่นนี่ แม่ลูกเพิ่นนี่ นี่ลูกของแม่นี่ครับนะลูกแม่นี่เลย น้องเพิ่นกันนี่ครับคอลายๆ
นี่ย่างมานี่ ลูกสองนี่ข้าทองนี่
นี่นะ
เมียน
ตัวมุมนี่นะ
เมียน
นี่แม่ ลูกสองค่าทองนี่ครับนะกินยาดีครับตัวนี้ รีกินดีกินดีอักกินร้อยกินพร้อม <laughs> กินง่ายเลี้ยงง่ายครับตัวนี้ แต่ว่าอย่าเผลอครับ แอบครับย่องไปกินครับถ้ามีของ นี่ครับม่านไก่แล้วครับอ่ะ อีกเดือนสองเดือนมาสั่น นะลมไข่แน่ครับเนาะ จักเดือนละโหวะ แม่นี่
โอ้หลายเดือนแล้ว บ้านเขาแล้วนี่ละมันสิว่า
โอ้ประมาณนี้แหละครับเดือนสองเดือนเนี่ยครับ
อืม
ซื้อตุ่มหมูครับนะ นี่กินดีครับ ครับเนาะวัตสียูครับมานี่ก็คือเก่าครับเนาะมันร้อนครับเนาะ อากาศร้อนเนี่ย
แม่ แม่นั่นบ่ยางมาไก่เนี่ยไทยเพิ่นเบิ่งนะ
ไปแม่ใด
อันอีลูกมันทึกๆตัวใหญ่
ลูกเทิกอ๋อลูกเทิกใหญ่เนาะ คุณครับ โอ้นครับแม่เพิ่น
ดูมันกิน
ลูกเพิ่นครับตัวแดงๆครับโอ้นไกลๆครับตัวแดงหน่อยแต่สมัยไปเลี้ยงอยู่โน่นก็โคครับเนาะไปกับแม่ติ๊กนะตัวน้อยนอนดีๆครับ ใหญ่แล้วเพิ่นเป็นบ่าวแน่ละพุ่นครับแดงๆพุ่นครับ ไกลๆตัวขาวๆพุ่นครับเนาะ ซูมจักหน่อยก็ได้ครับ นี่ครับตัวนี้ครับ นี่ครับ กำลังเป็นบ่าวครับเนาะ นี่ห้อยบ่แม่นห้อยนะครับห้อยแสครับ <laughs>
ไม่เสียครับเนี่ย
ห้อยแสครับนะดื้อครับ ดื้อได้ถึกแสจักหน่อยครับเนาะต้องอบรมสั่งสอนจักหน่อย นี่กินดีครับนี่กินหญ้าดีแต่ว่าส่งออกจากจอยจักหน่อยครับเนาะคือกันกับแม่ปานแดงจังที่บอกครับเนาะ แต่เป็นสาวนี่เป็นตะเบิงครับนะ เพราะมีลูกหนึ่งยังได้ยังเป็นทรงนี้ครับนะ ทรงเดียวกันครับปานแดงครับนะ แต่ปานแดงกับตัวน้อยกว่าซื่อๆตัวนี้มันเป็นพันธุ์ใหญ่จักหน่อย แม่นบ่ นี่ครับหน้าเจ้าของเพิ่นเจ้าพ่อชายครับเพิ่นก็ว่าอยู่ครับนะ ว่าโดยปกติเพิ่นก็เลี้ยงวัวมาโดนแล้วลูกตัวผู้ก็บ่น่าสิพร้อมปานนี้เนาะ แสดงว่ามันก็ต้องมี คืออาจจะแบบ เอฟ ซี ว่าเนาะ ขาดธาตุอาหารหรือว่าแขวหล่นอิหยังจั่งซี้ล่ะครับเนาะ SanMinifarm ก็บ่เคยได้ศึกษา แต่ก็ต้องรอเบิ่งก่อนครับเนาะ เป็นงัวสาวนะครับเนาะสาวท้องแรกคือกัน ทรงเดียวกันครับเป็นสาวเป็นตะเบิงอย่างแห้งครับ ปุปุอยู่ บ่มีลูกมา อืมลูกเถิกนำนะครับเนาะลูกผูนำ นี่ก็ดื้อเกินไปครับเนี่ยขึ้นห้างครับนี่
นั่นก็ลูกแรกคือกันล่ะนะ
อันใด
นั่นกินนี้ทางไหนถูกหมู่บ่ กินคู่กันนั่น
โอ้นี่ก็ลูกแรกครับ ลูก ตัวใด
ไอ้
ลูกขายไป
ลูกขายแล้ว
อ๋อลูก
ขายคู่กับนี่ละ
ขายคู่กับ เอื้อยเขานะ
อีตุอีตุหมู่นั่นละ
โอ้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  อันนี้ปล่อยไปแล้วครับลูกสองตัว ลูกสองตัวสองตัวนี่ครับนี่ก็ท้องพร้อมๆกันแล้วครับเนี่ยตัวนั้นสิต่อมาอย่างครับนะ นี่แม่ครับ อันนี้ลูก <laughs> ลูกมึนครับ ดื้อครับนะ ดื้อบ่ย่านครับแล้วมาเพิ่นกัน สนิทกันมานอนนำกันครับนอนเกลือกันอยู่นอกคอก อะไรเขาคอกโดดคอกคือเก่าว่าซั่น เพิ่นเคยอยู่นอกคอกครับเนาะ เป็นวัวนอกคอก แต่น้อยๆครับนะ พ่อห่มอยู่ไสนอนอยู่นั่นครับเนี่ย ต้องแขนกระดิ่งให้นะครับนะ ขนาดนั้นก็บ่ได้ยินเสียงอยู่ครับ นอนดีครับ แม่เตียวบ่เห็นครับนะเอ้าวันนี้สำเร็จสักก่อนครับเนาะฮ้อนครับนะ พอนั้นสักก่อน แม่เตียวเฮาไปอยู่ไสบุครับนะเห็นแตางัวละ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมครับมีหยังเสนอแนะก็ฝากคอมเมนต์ แสดงความคิดเห็นมาให้ เอฟ ซี บางท่านครับ SanMinifarm ในหูนะครับนะขอบคุณครับสวัสดีครับ